พี่ ท่านพี่มีพลังวิเศษไหม
มี
สามารถทำไฟให้ดับได้ไหมท่านพี่
ทำได้ ทำได้
ทำได้ใช่ไหมท่านพี่
ทำได้
เดี๋ยวถ้างั้นทำไฟให้มันเปิดนะท่านพี่ เดี๋ยว นี่ นี่
โอเค
นี่ นี่นะท่านพี่
โอเค
มีพลังขึ้นไหม
ตรวจก่อนนะ
จ้า
เต็มที่เลย
เต็มที่ อ่ะ ท่านพี่ ไฟเปิด
นาน น้องหญิงสงสัย
ไฟดับ
ไฟเปิด
นาน
ท่านพี่
พลังเต็มที่
ท่านพี่ทำไมมันไม่เปิดอ่ะ เปิด
คลื่นบุญ
นะ ท่านพี่มา ท่านพี่มาแล้ว ท่านพี่
คลื่นบุญเต็มที่
ท่านพี่มาแล้ว ดับได้ไหมท่านพี่
ดับได้
มีพลังไหมอ่ะ
มี
มีใช่ไหมท่าน เดี๋ยวดูดับไฟนะ
เดี๋ยวไฟก่อน
มีใช่ไหมท่านพี่
มี
ไฟจงดับ ท่านพี่ทำไมมันไม่ดับ
คือบ่ดับ
ทำไมมันไม่ดับ ท่านพี่ ไฟไม่ดับ
บุญมันแรง
มีบุญไหม
พลังบุญมันแรง
ไฟจงดับ
โอ้ย บ่ได้ดอก โอ้ย ปวด
ท่านพี่ดับแล้ว ท่านพี่